สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับชมขบวนเรือลากจูงตอนเย็นๆกันนะคะโหเย็นอะไรแดดเปรี้ยงเลย 17 นาฬิกานะคะ .00 น.เลยทีเดียว แต่ดูแดดท่านผู้ชม <laughs> ชมเรือลากจูงกันนะคะรัตนศักดิ์รุ่งเรือง หัวเรือลากนะคะดึงเรือโป๊บรรทุกหนัก4 ลำท่านผู้ชม โอ้ ตอนนี้ผักตบผักชวาในแม่น้ำป่าสักเยอะนะคะกับแม่น้ำเจ้าพระยา เสียงเครื่องเรือก็หึม มาลำเดียวนะคะโอ้บนเรือมีน้องหมาด้วย3 ตัวเลย ชาวเรือเลี้ยงน้องหมาเป็นเพื่อนคู่ใจนะคะ ดูแล้วขบวนนี้เลี้ยงกันทุกลำเลย เรือเนี่ยขบวนนี้มีสินค้ามีมูลค่านะคะตีสลักไปอย่างแน่นหนาปิดพาเต็นท์ ล็อกเรียบร้อยนะคะ วิ่งกันยาวๆท่านผู้ชม กว่าจะไปถึงกรุงเทพไม่ทราบว่าออกทะเลหรือเปล่านะคะ บางขบวนก็ไปส่งสินค้าที่คลองเตยบางขบวนก็ไปทะเลถึงเกาะสีชังบางขบวนก็ไปหนุ่มประจวบ ออกใต้ออกเขมรก็มีนะคะท่านผู้ชมส่งหลายที่นะคะ โป๊ะลำนี้ก็เลี้ยงน้องหมานะคะ บรรทุกสินค้าคาดว่าบรรทุกเสร็จนานแล้วนะคะชาวเรือล้างเรือเรียบร้อยนะสะอาดสะอ้านจนแห้งเลยค่ะ บางทีก็รอช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะคะกว่าจะเดินทางออกมา เพราะว่าน้ำลงนี่ก็ ลำบากหน่อยนะคะเรือจะติดลม ตุ้มขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้าคอมเมนต์พูดคุยกับตุ้มนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเลยนะคะ Thank you my friend โอ้โหผักตบปัชวาไหลมา ส่วนใหญ่จะไหลมาจากแม่น้ำป่าสักท่านผู้ชม พอน้ำขึ้นก็ไหลขึ้นไป น้ำลงก็ไหลลงมาอีก แต่ส่วนใหญ่นะมันจะมาจากแม่น้ำป่าสักนะคะ แล้วก็ไหลไปรวมกันแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลไปถึงปทุมธานีนะคะ อย่างตุ้มบอกน้ำขึ้นน้ำลงก็ไหลไปไหลมาอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกลไม่ถึงไหลไปไม่ถึงป่าโมกนะคะ ปีที่แล้วตุ้มไปดู ป่าโมกไม่มีผักตบผักชวาเลยคลองโล่งไปหมด มีแต่เขตอยุธยากับปทุมธานี <laughs> ผมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เรือไปนู่นแล้วหันไปจะย้อนแสงนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆค่ะ